มาทำอะไรวันนี้ มาทำอะไร เอาไหนทดสอบดิทำยังไง
เอาตรงปลายตรงนี้ตัดนะครับ
โอ้ เจ้าของสวน มาดูแลเองเลยวันนี้ แล้วเจ้าของสวนพกน้ำแดงด้วยเหรอ
หรือว่าเป็นลมอะไร
ผมเผื่อว่าเป็นลม <laughs> เอา ตัดยังไงตัดต่อไป อืม อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
แปดปีครับ
แปดปี โอเค โอเค เยี่ยม เยี่ยม อืม ต้องตัดไปถึงตรงไหนเนี่ย ตัดไปแค่กิ่งไหนอะถึงไหนอะ
ส่วนแถวด้านบนค่อยให้พ่อทำครับ
<laughs> โอเค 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 หันมายิ้มหน่อย นี่ ผ่าน <laughs>